โอ้ เป็นถ้ำเป็น เก่าโบราณนะครับเนาะ
มันทางเป็นแบบโลด
เป็นป่า โบราณนะครับ
เราอยู่ในป่านะคะตอนนี้
แต่ว่าเราไม่ต้องกลัวนะครับ ก็คือ ตรงนี้เป็นป่าดงดิบ
มาหาทางออกมาทาง
นะครับ เพราะว่า เข้ามา ในป่าแล้วก็จะมาพบมาพ้อเป็นป่าดงดิบนะครับ ก็มาเจอเป็นด่าน อีกด่านหนึ่งนะครับเนาะ เรา ชม สถานที่ ถ้ำแล้วก็จะออกมาเป็นป่าดงดิบนะครับ เป็นสถานที่ที่เพชรพญาธรนะครับ อาศัยอยู่ นะครับ เป็นสถานที่ ที่ม่วนเทพ เทวาเพชรพญาธรนะครับ หรือ จะเป็น อีกหลายๆ อย่างนะครับเนาะเพิ่นก็ได้อาศัยอยู่ในป่าดงดิบสถานที่ตรงนี้นะครับ ปูมีทางไปนี่ปู
ทางไปข้างใน
ปูปู
ทางแดง
นั่นจะอ้อม
เป็นจุดพาเลยล่ะ จุดพาพอดีเลยทาง
เราออกจากเขามาไกลแล้วนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ กำลังหา ทางออกจากป่านะคะ
เป็นพาท้องไว้หักกันอยู่เนี่ย
ปู่ได้
ก็จะทางภาคกลาง
นะครับ สถานที่ที่ ปู่เพิ่นเคยมา ออกธุดงค์นะครับ
เป็นคนจะได้ <laughs> ถ้าจะเป็นเป็น จะได้หนาลัดรถ
ไปไปบ่ได้ปูไปบ่ได้ไปนี่ นะครับ
จุดพาแล้วบ่ พายังวนจุดพุ่นพาจุดพุ่น ทางถนน มาทางนาพานแล้ว
บ่ายโมงแล้วนะคะตอนนี้
ไปหาไป
หลวงปู่ <laughs> หลวงปู่พา หลวงปู่พาลงเขาป่าเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้
นะคะตอนนี้เปิด
ตอนนี้หาทางออก
หาทางพานรถ
ให้ยกไปทางเก่าดีกว่า
หาทางออกเด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้วนะครับ
หลวงปู่ไม่ไปทางเก่า
ไปพานหา
ไม่กลับไปทางเก่าดีกว่ามั้ง
ล่าสัตว์ ปลาหยุดหยุด
เอานะครับเนาะตามหลวงปู่มา แอดมินก็ตามนะครับ ตามหลวงปู่มาเด้อครับเด้อ ตามหลวงปู่มา
โอ้โหค่อยบนฟ้า
มานำกันนะครับ
จะจิตลำบากขึ้นแล้ว
เราก็ตามหลวงปู่ไปกันนะคะ
ตามหลวง
อ้า
กำลังใจนะคะ
ปู่มา อ๋อหลวงปู่ สิพาลูกหลานไปใส่นะครับเมื่อนี้ พาเดินดูธรรมนะครับพามาเข้าป่านะครับ นะครับ
เศษไม้เศษน้ำ ติดอยู่กลางป่าหนามไผ่แล้วนะคะ ตอนนี้
เอาพี่น้องเอ้ย
เป็นกำลังใจช่วยกับทางช่อง ของเอฟผลและเอดากันด้วยเนาะค่ะ
พี่น้อง
ตอนนี้
ดันหน้าบ่ถอย
กำ
จุดติดท่าติดถ้วย
ลังบุกป่าออก
ติดกับ
โอ้นะครับ
นะคะ
ติดกระดัน
โอ้ตรงนี้เป็นต้นโพใหญ่ปู
มีท่อ
เป็นต้นโพนะครับ
มีท่อแท้มีท่อถอย
ค่ะ
ออกมาตรงนี้เป็นต้นโพนะครับ
แอดมินก็บอกให้ปู่ถอยถอยกลับนะคะถอยกลับปู่บอกว่า ห้ามถอยเดินหน้า
ไปที่ไหนแล้ว
นะครับ
จะเป็นถนน
เอาใจช่วยด้วยค่ะ
ต้องเปลี่ยน
ตรงนี้เป็นต้นโพใหญ่
ทางมันจะรอดดาฟ้าไปแล้ว
น้ำติดกระเป๋านะคะหนาม
นะครับ เป็นต้นโพใหญ่นะครับอยู่ติดหน้าผานะครับ
แต่พยายามไปรอดดาฟ้า ผมที่ทาง
โอ้แล้วก็แมงเข้าตาอีกด้วย
ก็ทางมันจะเฮกผูกคือเก่าละ อันนี้ดีกว่า
ปูปูปู นะครับ ตรงนี้เป็นต้นโพธิ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ ถ้ำส่องฟ้า โอ้นะครับ ตรงนี้เป็นถ้ำส่องส่องฟ้านะครับ
ไม่มีใครที่บุกมาถึงนี่เลยนะคะ หลวงปู่นี่แหละค่ะหลวงปู่ธุดงค์นี่แหละค่ะ
เป็นถ้ำส่องฟ้านะครับ
ช่วยกันกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ให้กับทางช่องของ แม่ดาพารวยด้วยนะคะ ในที่สุด ที่หลงป่ามาก็ ปู่ก็พามาถึงทางแล้วนะคะ โอ้ แม่ดารู้ว่าจะ
นะครับตรงนี้เป็นถ้ำส่องฟ้า
แม่ดารู้ว่าจะได้นอนที่ป่าแล้ว
นะครับ ครับ
ค่ะตรงนี้เป็นถ้ำส่องฟ้านะคะ
ออกเดินธุดงค์มามาพ้อถ้ำส่องฟ้านะครับ แล้วก็จะมี มีต้นโพใหญ่นะครับ ต้นโพใหญ่รากนะครับ ปิดปากถ้ำไว้นะครับรากต้น
เอาหลวงปู่ไปไหน
รากต้นโพนะครับ ปิดปากถ้ำไว้นะครับเนาะ
หลวงปู่นี่
น่าจะเป็น
นี่นี่ จ้า
นะครับ
ค่ะมาเลยหลวงปู่
นะครับ เป็น ถ้ำ
ในที่สุดมันก็
นะครับ ได้ออกมา จากถ้ำแล้ว
หลงกันอยู่ในป่า นี่คำชะโนด ทำคลิปมาก็เป็นพันคลิปแล้วนะคะ ก็เป็นคลิปนี้ค่ะ
เดี๋ยวหลวงปู่กำลัง
คลิปที่ทรหดที่สุดคือ
เดินตามมานะครับเนาะ
เกือบจะหลงป่า
หลวงปู่นะครับพาออกเดินธุดงค์
เพราะว่า ไม่เคยเดินไปไหนเลย
เดินรอบ
โดยหลังท่านเนี่ยถ้าปกติ
รอบภูเขามานะครับ
ต้นไม้จะไม่ผ่าน
ตรงนี้ก็จะเป็น
ทางก็จะเดิน
บ่อน้ำนะครับ ออกมาทะลุบ่อน้ำนะครับมองไป
ต้นไม้ ไผ่นะคะ
ทางปุ่นนะครับ ก็จะเป็นทางที่แอดมิน
ต้องเดินเข้าไป
ได้ไปนะครับเนาะ
ลึกหน่อยแล้วก็ต้องเดิน โค้งออกจาก
เมื่อยบ่
ถ้ำนะคะ
บ่เมื่อยดอกปู ปูเมื่อยบ่
กลับพ่อไปอยู่
<laughs> หลวงปู่พาเดินธุดงค์นะครับ
พ่อไปอยู่
รอบ ภูเขานะครับเนาะ
อืม
รอบหนึ่งนะครับลอง
ตาข้าเจ้า โอ้ยเจ็ดวัน
โอ้ ขาอ้าเลยนะคะ
นะครับรอบรอบถ้ำสุวรรณคูหา
โอ้ตาเนี่ย
ออกมากับมาพ้อ
โอ้โห
สระ
น้ำประปาดีตัว
สระนะครับ
เดินตกสับตกสูงแล้ว อ่าความรู้สึกฝนเป็นไงบ้างคะ
โอ้นะครับ เหมือนกับได้ ได้ชมธรรมชาตินะครับนะออกมากับมา
ทั้งชมธรรมชาติทั้งกลัว
นะครับ
จะออกถ้ำไม่ได้นะคะเอสฝนเหงื่อแตกพักๆ
ออกมาชมธรรมชาตินำกันนะครับ ก็เป็นวิวนะครับ บรรยากาศก็ถือว่า ดีนะครับ
โอ้ มองดูนะคะ มองดูข้างถ้ำนะคะ นี่ค่ะจุดที่เอดาเริ่มต้นที่เดินก็คือจุดตรงเจดีย์สีทอง
นะครับ
ฝั่งทาง
ตรงเจดีย์สีทองนะครับแล้วก็เดินอ้อม
ซ้ายมือทางนู้นนะคะ อันนี้เป็นบริเวณทางออกคือเราต้องเลาะถ้ำออกมานะคะ
อ้อมภูเขานะครับเดินชม ชมถ้ำนะครับเนาะ
นะคะ